พะโล้แบบง่ายๆ พะโล้ไก่ ทอดไก่เพื่อไม่ให้มันเละ ทอดพอเหลืองก็เอาขึ้นได้ ต้องทำให้ได้เกรียมๆแบบนี้ ข้างในยังไม่สุกนะ คั่วซะหน่อย คั่วพอหอม ตอนนี้หอมแล้วเอาออกได้แล้ว พร้อมแล้ว อันนี้ก็คือไม่ต้องสงสัยนะ รากผักชีแช่แข็งเอามาจากเมืองไทย ใส่แครอทด้วยนิดนึง น้ำตาลไปเศษหนึ่งส่วนสามถ้วย มองไม่เห็นเลยฟันเยอะ เป็นคาราเมลแล้ว สีได้นิดหน่อยแล้วก็เติมน้ำลงไปเลย แค่นี้พอเดี๋ยวมันจะขมไปเนาะ เติมน้ำไปหนึ่งลิตร ถ้าเกิดชอบสีที่มันข้นกว่านี้ก็เติมซีอิ๊วดำไปนิดหน่อย รากผักชีแช่แข็งมาจากเมืองไทย ซีอิ๊วดำ สีจะได้สวย ซอสหอย ใส่ไปสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะ รสดี หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ตัวนี้จะเป็นเห็ดแช่น้ำร้อน เห็ดหอมแช่น้ำร้อนใส่ลงไปเลย ไข่ที่เราต้มไว้ ใส่แครอทด้วยนะ ก็ตามด้วยไก่ ไก่มันจะเละง่าย เพราะว่ามันเป็นอกไก่ ไม่จำเป็นต้องให้มันลงไปในน้ำเยอะ เดี๋ยวมันก็จะเปื่อยเร็วเกินไป พอเดือดก็หรี่ไฟ ให้เหลือไปไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ทิ้งไว้อีกสิบนาที เรียบร้อย พะโล้ง่ายๆ ทำให้ฝรั่งกินก็ต้องใส่แครอทด้วย ป้าพยายามไม่คน เพราะว่า กลัวไก่มันเละ จะชิมดูรสชาติหน่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว หัดทำทุกอย่าง ปิดแก๊สเลย เรียบร้อย อาหารเย็นป้านัท